เนี่ยครับตะไคร้เนี่ย ยี่สิบกอประมาณกอละร้อยกิโลเนี่ย ที่เหลือก็เพิ่งปลูกใหม่มาอีกห้าสิบกอใช่ ถอนหญ้ามันถอนหญ้า เห็นปะ นะครับ แล้วก็ร้องไปว่า เมื่อไรมีคนปลูกตะไคร้อร่อยกว่าผม ผมจะคลานไปกราบเท้า แล้วให้มาเป็นลูกพี่ผม แค่นี้แหละ ครับแล้วเราก็มาดูแลต่อ โอเคนะนี่นี่นี่ วิธีการใส่ปุ๋ย โอเคนะ ขายทุกวันทุกเวลาไม่มีวันหยุดครับ ตะไคร้ทองคำภูเขาไฟลาวา อร่อยที่สุดในโลกนี้แล้วก็ถูกที่สุด ขายทุกวันทุกเวลาไม่มีวันหยุด โอเคนะ นะครับกอละหนึ่งร้อยกิโลกรัม ขายทั่วประเทศใช่ มีเท่าที่ใน YouTube ที่ผมบอกไปแค่นั้น ว่ากี่กิโลคุณสั่งได้กี่กิโลคุณสั่งได้เท่าไหร่ แล้วโทรมาก็พูดสั้นๆฮัลโหลแมนแค่นี้